สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Prakong Channel อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนฮะในบริเวณอาคารวิทยาบริการนะครับซึ่งก็มีการจัดงานที่เรียกว่านวัตกรรมยกระดับมะม่วงและผลิตภัณฑ์อาหารไทยเพื่อสุขภาพรวมพลคนมะม่วงนะระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มีนาคมซึ่งขณะนี้ก็มีผู้ที่สนใจเข้ามาเที่ยวชมแล้วก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีการนำมาตั้งวางขายในงานนี้ซึ่งก็จะเน้นไปที่ผลิตมะม่วงนะหลากหลายสายพันธุ์ทีเดียวนะจากทั่วไทยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะครับเป็นมะม่วงยังเขียวสดอยู่เลยนะฮะ แล้วก็จะมีมะม่วงประเภทที่สุกแล้วด้วยนะครับตอนนี้นะฮะ ร้านนี้ชื่อว่าสวนมะม่วงกำไรอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง เดี๋ยวพาไปชมนี้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะฮะ มะม่วงนะครับ ด้านนี้ก็เป็นมะม่วงนะฮะสวยมากเลยนะครับ นี่มะม่วงอะไรครับ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้โอ้โหโทษนะฮะ <laughs> จากไหนครับเนี่ย
มะม่วงอ่างทอง
อ่างทองอ๋อครับมาที่ร้านนี้เลยนะครับ ร้านนี้นะฮะ น้ำดอกไม้สีทองเช่นกันครับสวยนะครับ ครับ ครับ นี้ มะม่วงอะไรครับอันนี้
ขาวนิยมครับ
<laughs> ขาวนิยม สวนจากไหนครับเนี่ย
ชัยนาทครับ
ชัยนาทอ๋อ สวยมากทั้งสามชั้นเลยใช่ไหมครับ ทั้งสามชั้น
เป็นน้ำดอกไม้
อ๋อน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้นะครับ นี่ธกสนะสวยมากๆเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำมาคือมะม่วงอบ
อ๋อมะม่วงอบ กล่องละเท่าไหร่ฮะ
กล่องละ35
35ครับจากชัยนาทนะฮะ สวยมากขอบคุณครับมาดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็ลูกค้ากำลังสนใจเลยนะครับ พามาชมกันต่อนะครับ มาตรงนี้ อันนี้ชื่อเขาบอกว่า แปลงใหญ่มะม่วงปลอดสารบ้านหนอง ปากชัด ตำบลแก้มอ้นอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับนี่เขาก็มีข้อมูลด้วยนะ โอ้มะม่วง หลายชนิดนะฮะน้ำดอกไม้มันนะครับสวยมากนะครับ มีจักรพรรดิแดงด้วยนะฮะ กิโลละ60 บาทนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ก็สวยมากๆเลยนะ ครับ มาที่สวนโควินนะสวนโควินนะครับ มีมะม่วงหลายชนิดนะครับ ฟ้าลั่นแก้วขมิ้น เขียวเสวยนะครับ สวนโควินอยู่ที่ไหนครับ
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรีอ๋อครับ แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นนี่เวลาสุก หวานไหม
หวานค่ะ
หวานนะ ขายกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
กิโลละ20
อ๋อโล20เวลาสุกก็สามารถจะกินกับข้าวเหนียวได้ไหมข้าวเหนียวมูนอ๋อ ขอบคุณครับเดี๋ยวพาชมจุดอื่นนะฮะตรงนี้ก็มีมะม่วงสวยๆนะครับนะฮะ เหลืองสวยจริงๆนะครับ นะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ทางหน้าอาคารวิทยาบริการนะครับ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ วิทยาเขตบางเขนนะครับ ตรงนี้อยู่ด้านหน้าก็จะมีอีกนะครับเนี่ยครับ มะม่วง สวยมากเลยนะครับ นี่ร้านนี้จากไหนครับ
จากฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราอ๋อครับอันนี้เป็นมะม่วงอะไรฮะที่ลูก
เป็นมะม่วงขายตึกค่ะ
มะม่วงขายตึก
ขายตึกค่ะ
อ๋ออันนี้ถ้าสุกแล้วจะหวานทานกับ
ไม่ค่ะ มันเป็นมะม่วงทานเล่นนะคะแนะนำให้ทานอันนี้ดีกว่าถ้าจะทานมะม่วงหวานแนะนำเป็นน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้ดีกว่า
ทานเล่น อ๋อไม่ทาน น้ำดอกไม้อ๋อนี่พันดอกไม้น้ำดอกไม้อะไรฮะ
ตัวนี้ ดอกไม้สีทอง
สีทองอ๋อครับ อ๋อ อันนี้เอาไว้ทานคือไม่ต้องทานกับข้าวเหนียวมูนก็ทานได้เลยอ๋อดิบๆเปรี้ยวไหมฮะ
ค่ะทานได้เลย เปรี้ยวไปปลายๆค่ะ
อ๋อเปรี้ยวปลาย
เปรี้ยวเปรี้ยว
เห็นลูกมันสวยดี <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ครับ นะฮะ ในงานนวัตกรรมยกระดับมะม่วงและผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพนะครับ รวมพลคนมะม่วงนะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับตรงนี้ นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมหลังจากได้ชมมะม่วง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผ่านสายตาไปแล้วทั้งหมดนะครับในงานนวัตกรรมยกระดับมะม่วงและผลิตภัณฑ์อาหารไทยเพื่อสุขภาพรวมพลคนมะม่วงที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะคงจะเห็นแล้วว่าน่าสนใจจริงๆนะครับมีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะก็ท่านใดสนใจนะครับที่จะมาเลือกซื้อมะม่วง ที่ชื่นชอบพันธุ์ที่ชื่นชอบนะมีที่นี่นะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขนมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับเชิญชวนนะฮะท่านใดสนใจก็มาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง Prakong Channel นะฮะวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ